โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเป็น rov lite นะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดู skin ของเกมนี้นะครับผมนะซึ่ง skin ของเกมนี้คือแบบว่า <laughs> มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะคือมันบวก damage ด้วยนะครับผมนะฮะก็เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะซึ่งมันมีกิจกรรมแจก skin ฟรีอยู่นี่นะครับผมนะซานิสนะ skin มันนะครับผมนะซึ่งทุก skin นะครับผมนะบวก damage นะแต่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นของสายไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ นี่ฮะเป็นกิจกรรมนะครับผมนะดูโฆษณาครบ20รอบนะคือผมดูครบ19แล้วรอบนี้รอบสุดท้ายนะฮะ โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ผมดูคลิปนี่ครับผมนะฮะดูโฆษณาเสร็จมันก็จะได้มาเลยนะครับผมนะฮะเป็น skin ของซานิสนั่นเองนะครับจริงๆมันมีรางวัล login ด้วยนะครับผมนะ login คือผมก็ login ไปแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่ามันบวก damage อะไรนะครับผมนะสำหรับ skin ของซานิสนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันจะเป็นการบวกการ โจมตีปกติเขาเรียกว่า damage basic นะฮะ damage การพื้นฐานอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ โอเค นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะอันนี้ถ้าเช็ค ข้อมูลได้ปะ เช็คไม่ได้เหรอโอ้แย่จัง เช็คไม่ได้เหรอมันเช็คโอ้ต้องเช็คในเกมว่าเราต้องเข้าเริ่มเล่นเท่านั้นนะครับผมนะฮะ รู้สึกว่าร้านค้าจะมีบอกอยู่นะ เอาจริงเป็นทุก skin เลยนะดูแรดนะครับผมนะของแรด อ๋อโอ้เย่แล้วมันต้องดูตัวละครที่เรามีอยู่ด้วยวะ ดูของไฮยาเตะก็แล้วกัน นี่ฮะนี่เป็น skin ของไฮยาเตะนะแต่ว่าผมยังไม่มีนะครับผมนะซึ่งเกมนี้นะมันบวกการโจมตีนะฮะ10หน่วยนะเห็นป่ะบวก10นะ normal attack นะครับผมนะการโจม เขาเรียกว่าการโจมตีปกติเพิ่มมา10นั่นเองนะครับผมนะก็ไอ้ที่แปลกๆอ่ะคือมัน <laughs> skin มันบวก damage นะแต่ว่า skin เกมนี้มันก็ไม่ได้แบบหาง่ายนะครับเพราะว่ามัน ต้องเก็บเพชรนะครับผมนะเพชรนี่หายากมากนะครับผมนะมันหาได้จากการแบบสุ่ม ไม่ใช่สุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าหาได้จากตรงนี้แล้วก็การเปิดกล่องนะเปิดกล่องก็ได้ทีละ4อันเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะในการหาก็มันไม่มีระบบการเติมตังค์นะครับผมนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะ โอเคนะผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมนะก็มีระบบ rank มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดู rank โลกตอนนี้เป็น Diamond 5เองนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งเปิด rank ไม่กี่วันเองนะฮะโอ้ rank กูโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้โหโหนี่ฮะนี่ครับผมนะ skin ability นะครับผมนะ skin ability อะไรเนี่ยนะครับผมนะมันบวกอีก10นะเป็น damage บวกอีก10น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะก็ไม่น่าจะเกินนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวเวทอะไรอย่างนี้ก็จะบวกขึ้นมาเป็น20เลยนะครับผมนะฮะก็ไอตัวแท้งอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปดูแท้งนี่บวกถึกหรือเปล่านี่เอ้ยมีคนไทยด้วยโอ้โห หุย ไอ้นี่มันตัวอะไรมูลาดมี skin นี่ไอ้เท่มาก skin legend เลยเหรอเพื่อน โอ้ยอย่างที่ผมบอกนะว่า skin มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมนะฮะเอ้ยไอ้ภูมิฝั่งตรงข้ามมีภูมิด้วยครับผมนะฮะคนไทยเริ่มมาเล่นเยอะแล้วนะครับผมนะฮะก็ต้องรอดูนะว่ามันเซิร์ฟไทยจะมาแล้วบอกอันนี้คือมันเป็นของเวียดนามนะอาจจะดูแบบ ping หน่อยฮะมันต้องเหมาะสำหรับคนที่แบบ เน็ตแรงๆนะครับผมนะสำหรับ อันนี้อย่างที่รู้นะว่ามันไม่จำเป็นต้องโหลดอะเข้าใจปะ มันก็ต้องมาแทนกันนะครับผมนะด้วยการแบบแค่เน็ตที่มันแรงนั่นเอง โอเคนะผมเอา spell ฟาร์มมานะครับผมนะก็ต้องเข้าฟาร์ม อันนี้ขนาดบวก damage ขึ้นมา10แล้วนี่ ไอเช็คได้นี่หว่า อันนี้ไงเนี่ยเห็นปะ damage บวกขึ้นมา10 <laughs> โอ้ยอย่างชอบเลย เฮ้ย โอ้ยมันหนีหมดเลย flicker หนีฮะโอ้เล่นตึงอยู่นี่ทำเล่นไหม ไอ้นี่ skin โบราณอย่างเท่เลยฮะ โอ้ยเอาป่ามาก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยเพราะมันไม่มีให้ฟาร์มแล้วฮะเคคีบเหรอ อุ้ย รอดักฮะ โอ้โหเฮียทีมมันแก๊งดีมากอะ เฮ้ยเดินไปทำไม โอ้ยเฮียเรียบร้อยกู ไอ้มันเดินไปเองอะเมื่อกี้ ผมกำลังจะเดินเข้าป้อม ไอ้ทีมมันแก๊งดีมากเลยวะ โห ดูเกมมันอาจจะดูง่อยๆอย่างนี้นะแต่ว่ามันจริงจังมากนะครับผมทุกคนมันค่อนข้างที่จะตึงอะเอาง่ายๆมันพิมพ์อะไรกันวะ กูมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เออ อีกตัวนึง โอ้เพื่อนมึงวิ่งหนีไปสักไกลเลยแทนที่วิ่งมาหากู ไม่ไหวปะเนี่ยกู โอ้ยเฮียอีกนิดเดียวอาจารย์ตีได้แล้วบัสมึงยืนทำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ยเอาคนไทยด้วยเนี่ย เอ้า เฮ้ย ผมว่าเน็ตมันไม่น่าไหวนะเอ้ยไอ้นี่ไงมาละ โอ้โห เรียบร้อยยับผมว่า โอ้ยับ โอ้เยอะมากอ่ะไอ้เหี้ยแล้วดูทีมันเดินแบบ4ตัวเลยตรงนี้ น่าตัวหนึ่ง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน <coughs> ทีมโง่ไอ้เหี้ยมันด่าภาษาเวียดนามผมพอจะเข้าใจอยู่นะ เอ้ย โอ้โหเหี้ยเออสวยเพื่อนฆ่าได้ เออด่าทีมแล้วต้องมาแก๊งหน่อยแล้วเหี้ยอย่างงี้ไอ้สัตว์ เอ้าเหี้ยเมื่อกี้กูอันตีไปแล้วไม่ โอ้โห กลับบ้านตรงนี้แหละกูเฮ้ย อีกทีนึงสวยมาดิ มาดิ เออกลับบ้านนะน่าจะทันอยู่ปะ เฮ้ยคิกซี่มาเออไม่ใช่คิกซี่ เฮ้ยมีโอกาสพลิกอยู่ทุกคน ยังได้อยู่ เออ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเกมอาจจะดูง่ายๆแต่ว่ามันก็น่าที่จะจริงจังและเล่นกันนะ อันนี้ขนาดแค่แรงแบบแรงต่ำอะนี่ ถ้าแรงสูงๆจะเป็นไงวะ ผมต้องดันเลนนะคือแค่เสียเลนเร็วเสียป้อมเร็วยิ่งเสียเปรียบนะผมบอกเลยเพราะว่าแมปมันเล็กไงแล้วคีปมันค่อนข้างที่จะเดินมันเร็วอะ โอเคเอาป้อมได้ เชียร์มันหนี โอ้แย่ละ โอ้โห มูลาด เอ้ยเอาเรียบร้อยแล้วเพื่อนไม่ออกมากันเอาดีเน็ตบอกแล้วฮะคนไทยมาเล่นมันเป็นอย่างนี้แหละเน็ตมันค่อนข้างที่จะต้องแบบแรงนิดนึงนะครับผมเนี่ยดูดิ <laughs> เรียบร้อยกูแพ้เลยไม่นะ เอ้ยกันได้อยู่มั้ง กันได้อยู่กันได้อยู่เอ้ยเฮียมันเข้ามาตีบ้าน มันไฟไปแล้ว ไอ้เฮียใจเย็นโอ้โหเหลือครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวดูดิ
Has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
โอเค คือเราต้องดันบ้านคืนอะไม่งั้นมันขึ้นยากมากนะทุกคน เพราะคีบมันดันมาเร็วมากอะ โอเคมาหลอดไปการบนฮะ สวย
Has destroyed a tower.
เหลือกลางครับผม คิซี่ป่ากลางฮะเห็นอยู่ โอ้โหโว้ยจะตายโอ้โหเชี่ยมูลาด โอ้แย่ละ
Has been defeated.
ไอ้บัตเตอร์ไฟกูทำอะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ยเรียบร้อยแพ้ละไม่น่ารอดนะครับผมเนี่ย โอ้โหคือมันดันยากนะครับผมเนี่ยโอ้ยเย่จัง ขนาดมี skill เอ้ยโอ้มี skin เพิ่ม damage แล้วนะ โอ้กันไม่ได้ฮะ โอ้โห บัตเตอร์ไฟทีมเราไม่พร้อมอ่ะเมื่อกี้นะครับผมนะฮะคือเหมือนเล่น4-5แล้ว ไฮยาเตะเราก็เป็นคนไทยที่มาฝั่งมันนะไอ้เหี้ยไฮยาเตะมันยังเล่นได้วะเหี้ยเจอเราดวงซวยฮะแม่งเจอ ทีมไม่ดีเอ้ยอยู่ไม่เสียดาวด้วยว้าว โอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะอย่างที่เห็นนะครับผมนะเกมอาจจะดูแบบง่ายๆนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับอันนี้ขนาดแค่ rank แบบ rank อะไรเองเนี่ย rank silver เองอะทุกคนนะครับผมนะอย่างที่เห็นในการเล่นมันก็ค่อนข้างที่จะตึงๆอยู่นะฮะมันไม่ใช่ตึงๆหรอกมันแบบ หายผู้เล่นหายไปคนนึงก็คือแบบโอกาสแพ้เลยนะฮะโอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะบายครับผม